รอบรู้ปีศาจแดงประจำการเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม นับถอยหลังอีกไม่กี่วันแล้วนะครับ ก็จะหมดเดือนตุลาคม สำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ภายใต้การคุมงานของรูเบน อโมริม แน่นอนนะครับว่าพวกเขาเพิ่งประสบกับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เหนืออริตลอดกาล อย่างลิเวอร์พูลมาได้เมื่อวันอาทิตย์ แต่ผ่านไปแล้วถึง สี่ วัน ก็ต้องยอมรับนะครับว่าในทางฟุตบอลมันเป็นเพียงแค่เกมนัดหนึ่งที่เป็นอดีตผ่านไปแล้วเท่านั้น และจากนี้กุนซือปีศาจแดงและลูกทีมต้องปรับโฟกัสทั้งหมดที่มีมาไว้กับเกมนัดต่อไปที่จะมาถึง นั่นคือการกลับไปเปิดโรงละครแห่งความฝันรับการมาเยือนของไบรตันในวันเสาร์นี้ ซึ่งจะเป็นเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ เก้า ประจำฤดูกาลปัจจุบันครับ นี่คือเกมที่ถูกมองจากหลายฝ่ายนะครับว่าสำคัญมากสำหรับปีศาจแดง แน่นอนเลยคือในแง่ของสิ่งที่เรียกกันว่าโมเมนตัมทางฟุตบอล ซึ่งรูเบน อโมริมจะต้องตระหนักและเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากชัยชนะที่พวกเขาเพิ่งไปควักออกมาจากแอนฟิลด์ในรอบเกือบ สิบ ปีให้ได้ต่อเนื่อง หากเปรียบเป็นการปลูกพืช อโมริมกับลูกทีมได้หว่านพืชแห่งความเชื่อมั่นไปแล้ว ผ่านชัยชนะเหนือลิเวอร์พูลและเกมกับไบรตันนั้น มันคือเกมประเภทที่พวกเขาต้องลงแรงเก็บเกี่ยวดอกผลด้วยผลการแข่งขันที่ถูกต้องให้ได้ต่อเนื่อง ชนะถือเป็นโจทย์หลักและโจทย์เดียวเท่านั้นนะครับที่พวกเขาต้องทำให้ลุล่วงในเกมสุดสัปดาห์นี้ และหากผลลัพธ์เป็นอื่นแม้กระทั่งแค่เสมอ ก็ถือว่าน่าผิดหวังมากแล้วสำหรับทัพปีศาจแดง แน่นอนแม้ไบรตันทุกวันนี้จะไม่ใช่ทีมที่ง่ายในการต่อกร โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับปีศาจแดง ที่ในระยะหลังมานั้นมักเจอไบรตันเล่นงานอยู่หลายหน อย่างซีซั่นที่ผ่านมา สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ที่เจอกัน สอง เกมทั้งเหย้าและเยือน ลงเอยด้วยความพ่ายแพ้ที่ปีศาจแดงมีให้กับทีมนกนางนวลทั้งสองนัด ถือว่าสะท้อนชัดในตัวนะครับว่านี่ไม่ใช่คู่แข่งที่ง่ายดายนัก แต่อย่างที่บอกครับว่านี่คือเกมประเภทที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต้องชนะให้ได้เท่านั้น เนื่องจากมันไม่ใช่แค่หมายถึง สาม คะแนนสำคัญที่จะได้มา หากแต่มันยังมีความหมายในแง่ของการต่อยอดโมเมนตัมที่พวกเขาสร้างขึ้นมาในเกมแดงเดือดให้เกิดเป็นความต่อเนื่องมากขึ้น ซึ่งจะติดตัวเป็นคุณสมบัติสำคัญสำหรับทีมของรูเบน อโมริมต่อไปในอนาคต ขณะเดียวกันอีกหนึ่งสาระสำคัญในเกมกับไบรตันเป็นเกมที่ปีศาจแดงควรต้องเอาชนะให้ได้เป็นอย่างยิ่งอีกหนึ่งเหตุผล คือการที่หากพวกเขาทำสำเร็จ มันมีโอกาสสูงนะครับที่จะส่งอันดับของพวกเขาหลังจบแมตช์เดย์นัดที่ เก้า ขยับขึ้นไปในส่วนหัวตารางได้อีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากผลลัพธ์จากเกมคู่อื่นๆเป็นใจ แล้วปีศาจแดงมีชัยชนะเหนือทีมนกนางนวลขึ้นมา มีความเป็นไปได้ไม่น้อยนะครับที่อันดับหลังจบสุดสัปดาห์นี้ของรูเบน อโมริมและลูกทีมยูไนเต็ดจะสามารถขึ้นไปอยู่ในพื้นที่ top five ของตารางคะแนน เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันปีศาจแดงแม้จะรั้งอยู่ที่ เก้า ของตารางก็จริง แต่ในทางคะแนนที่มีนั้นพวกเขาตามหลังเชลซีทีมอันดับ ห้า ของตารางปัจจุบันแค่แต้มเดียวเท่านั้น รวมทั้งตามหลังอันดับ สี่ และ สาม อย่างบอร์นมัธและลิเวอร์พูลแค่ สอง คะแนนเท่านั้น และห่างจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมในอันดับ สอง แค่เพียง สาม คะแนน แน่นอนนะครับว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดรู้ดีว่าศักยภาพทีมตอนนี้ความลงตัวอะไรต่างๆ ยังเทียบกับสโมสรในกลุ่มหัวตารางไม่ได้มากนัก และในแง่ของความท้าทายแชมป์แบบจริงจัง มันถือเป็นเรื่องที่ไกลตัวไกลความรู้สึกในทางปฏิบัติอยู่เยอะ แต่นี่คือโอกาสครับ อย่างน้อยที่สุดสุดสัปดาห์นี้มันคือเกมแห่งโอกาสสำคัญ ที่หากรูเบน อโมริมสามารถพาทีมเก็บชัยชนะมาครองได้สำเร็จ มันจะทำให้พวกเขามีโอกาสเข้าไปอยู่ในส่วนหัวตารางในพื้นที่ top five เป็นครั้งแรก นับตั้งแต่กุนซือวัย สี่สิบ ปีรายนี้เข้ามารับงานคุมทีมเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ใช่ครับ ปีศาจแดงเหินห่างพื้นที่หัวตารางไปนานมากแล้วนะครับ นับเฉพาะแค่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า น่าเหลือเชื่อนะครับว่ายูไนเต็ดเคยมีอันดับดีสุดคืออันดับ เก้า หลังเข้าเดือนธันวาคมโดยอันนี้คือไม่นับที่ขึ้นอันดับหนึ่งหลังจบเกมนัดแรกของซีซั่นดังกล่าวด้วยชัยชนะนะครับ เพราะมันแค่ชั่วคราวเท่านั้นเนื่องจากแข่งก่อนทีมอื่นเขา ส่วนที่เหลือตลอดทั้งซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นั้น อันดับของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคือวนเวียนอยู่ในครึ่งล่างของตารางมาโดยตลอด ซึ่งก็ลงเอยด้วยอันดับที่ สิบห้า หลังจบฤดูกาล อันเป็นอันดับที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรเฉพาะยุคพรีเมียร์ลีกเป็นต้นมา เมื่อนำสิ่งต่างๆมาประมวลผลเข้าด้วยกันจะเห็นได้ไม่ยากถึงความสำคัญในเกมกับไบรตันมากยิ่งขึ้นสำหรับปีศาจแดงในวันเสาร์นี้นะครับ และนั่นคือที่มาของสาเหตุที่ทำไมหลายฝ่าย จึงวิเคราะห์ว่านี่คือเกมสำคัญที่บางทีอาจสำคัญยิ่งกว่าเกมแดงเดือดเมื่อวันอาทิตย์ก่อนด้วยซ้ำไป บี บี ซี มีบทวิเคราะห์จากความเห็นของ Gaz Drinkwater ซึ่งระบุว่าอันที่จริงนั้นสำหรับทีมระดับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด อันดับไม่เกิน หก อันดับแรกของตารางมันไม่ควรเป็นความท้าทายด้วยซ้ำ หากแต่มันควรเป็นข้อกำหนดขั้นต่ำที่ในแต่ละฤดูกาลพวกเขาไม่ควรหลุดหายไปจากพื้นที่ตรงนี้มากกว่า Gaz Drinkwater แสดงความคิดเห็นผ่านพอดแคสต์ Devil Advocate ว่าด้วยทีมและผลงานที่กำลังติดลมบนใน สอง เกมหลัง ยูไนเต็ดอาจจะขึ้นไปอยู่ใน หก อันดับแรกได้ จริงๆ ยูไนเต็ดมีทีมที่ดีพอจะจบพื้นที่ top six ยังได้ด้วยซ้ำ และจริงๆ นั่นคือขั้นต่ำที่ทีมระดับยูไนเต็ดควรต้องทำได้กับฤดูกาลนี้ด้วย และหากพวกเขาเข้าไปในพื้นที่ หก อันดับแรกได้สำเร็จ รวมถึงสามารถมองหาชัยชนะแบบที่ไม่ต้องดิ้นรนมากในทุกนัดอย่างที่ผ่านมา รวมถึงแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่แค่เก็บชัยชนะต่อเนื่องได้แค่ สอง เกม แต่ต่อยอดไปที่ สาม สี่ เกมได้อย่างต่อเนื่องจากนี้ ใครจะไปรู้ว่าอันดับตอนจบซีซั่นยูไนเต็ดจะจบสูงได้ถึงอันดับไหน แต่ตอนนี้ประเด็นคือยูไนเต็ดยังไม่ได้พิสูจน์ว่าพวกเขาเป็นทีมที่สามารถรักษาความต่อเนื่องให้เห็นได้ในยุคของอโมริม แน่นอนว่าการชนะสองนัดติดที่เกิดขึ้น ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของบางสิ่ง และที่สำคัญเมื่อหนึ่งในชัยชนะนั้นเกิดขึ้นที่แอนฟิลด์ สนามที่ยากที่สุดที่จะบุกไปชนะได้ จากนี้พวกเขามีความท้าทายคือไบรตันที่รออยู่ ซึ่งก็เป็นทีมที่ไม่ง่ายในการจะชนะเช่นกัน โชคดีที่เกมนี้เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ด ซึ่งมันเป็นโอกาสดีมากนะครับสำหรับรูเบน อโมริมที่จะต้องต่อยอดผลงานที่ถูกต้องให้เกิดความต่อเนื่องไปอีก นี่คือเกมที่หากพวกเขาชนะ พวกเขาจะขยับขึ้นหัวตารางทันที มันน่าสนใจจริงๆขณะเดียวกัน Manchester Evening News มีบทความที่นำเสนอโดย Alex James บนหน้าเว็บไซต์ ซึ่งเนื้อหาก็ชี้ประเด็นสำคัญไปที่เกมการแข่งขันที่รอ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด อยู่ ไม่ใช่แค่นัดต่อไปเท่านั้นกับไบรตันนะครับ หากแต่หมายถึง สาม เกมต่อจากนี้ไปที่จะทั้งเป็นความท้าทายและบททดสอบสำคัญมากต่อรูเบน อโมริมและลูกทีมของเขาที่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าสามารถต่อยอดชัยชนะที่ได้มาจากแอนฟิลด์ด้วยการเปลี่ยนโมเมนตัมฤดูกาลนี้ให้พลิกไปเป็นเชิงบวกได้จริงๆ สามเกมต่อจากนี้ไปของปีศาจแดงเริ่มต้นด้วยการเจอไบรตันวันเสาร์นี้ และต่อไปที่ทริปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์กับท็อตแนมฮอสเปอร์ เพลินๆเหมือนจะไม่ยากอะไรในการเก็บผลลัพธ์ที่ดี แต่จุดที่น่าสนใจจาก สาม เกมเหล่านี้ คือการที่พวกเขาล้วนเป็นคู่แข่งที่รูเบน อโมริมยังไม่เคยทำทีมชนะได้เลยสักทีมเดียว อีกทั้งในแง่ของสถิติทั้ง สาม ทีมนี้เป็นทีมที่ปีศาจแดงเคยแพ้ให้รวมกันมากถึง หก ครั้งนะครับจากซีซั่น สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ และ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า รวมกัน กับสกอร์รวมที่ออกมาใน หก เกมเหล่านั้นคือ สิบสองต่อสาม ผู้เขียนระบุว่าตัวของรูเบน อโมริมย่อมรู้ดีแก่ใจครับว่าเขาไม่มีโอกาสไหนจะดีไปกว่าตอนนี้อีกแล้วในการสร้างโมเมนตัมเชิงบวกขึ้นมาให้ได้อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากบรรยากาศทีมเวลานี้หลังบุกไปชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์มาได้นั้นเป็นไปในเชิงบวกอย่างถึงขีดสุด แต่มันจะไม่มีค่าและไร้ความหมายไปเลยในพริบตาหากสามเกมหลังจากนี้ไปเขาไม่สามารถพาทีมต่อยอดผลงานจากแอนฟิลด์ด้วยการเก็บชัยชนะให้ได้ต่อเนื่องกับทีมคู่แข่งที่รออยู่เหล่านี้ได้นอกจากนี้ยังมีเรื่องของ timing ที่ถูกหยิบยกมาพิจารณาประกอบว่าทำไมเกม สาม นัดต่อจากนี้ของปีศาจแดงที่ประกอบด้วยการเจอกับไบรตัน ฟอเรสต์ และสเปอร์ถึงมีความสำคัญอย่างมาก นั่นก็เพราะว่านี่คือ สาม เกมก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเบรกทีมชาติรอบต่อไปในเดือนพฤศจิกายน โดยหลังเจอกับสเปอร์วันที่ แปด พฤศจิกายน ฟุตบอลระดับสโมสรจะหลีกทางให้กับโปรแกรมทีมชาติรอบสุดท้ายของปีปฏิทิน สองพันยี่สิบห้า ไปอีกช่วงหนึ่ง และกลับมาในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน ทีนี้มีคำถามว่ามีนัยสำคัญตรงไหนคำตอบก็เพราะว่าหากสามเกมจากนี้ก่อนเบรกทีมชาติ รูเบน อโมริมสามารถพาทีมเก็บชัยได้อย่างน้อยชนะ สอง เสมอ หนึ่ง หรือต่ำสุดๆคือไม่แพ้เลยใน สาม เกมจากนี้ มันมีโอกาสที่พวกเขาจะได้อยู่ในส่วนหัวของตารางแบบจริงๆจังๆ ที่ไม่ใช่แค่ชั่วครั้งชั่วคราวก่อนเข้าเบรกทีมชาติ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นมันจะยิ่งทบทวีความมั่นใจภายในทีมปีศาจแดงเองให้มากยิ่งขึ้นไปอีกไม่มากก็น้อยส่วนในทางกลับกัน อเล็กเจมส์ผู้เขียนระบุว่าหากรูเบน อโมริมไม่อาจกระตุ้นทีมให้ต่อยอดชัยชนะจากแอนฟิลด์ไปสู่การเก็บผลงานการแข่งขันที่ถูกต้องใน สาม เกมต่อจากนี้ได้มากพอ และมันจะเป็นหอกที่ย้อนกลับมาทิ่มแทงตัวของรูเบน อโมริมเอง ที่จะวนลูปกลับไปเจอความกดดันเดิมๆเรื่องความมั่นคงในเก้าอี้การทำงานตรงนี้ อเล็กเจมส์ระบุว่าหาก สาม เกมนี้ยูไนเต็ดได้ผลลัพธ์ดีไม่พอก็จะสะท้อนภาพลักษณ์ของปีศาจแดงที่ดำเนินมาตลอดช่วงหลายเดือนภายใต้การคุมงานของรูเบน อโมริมว่ายังคงสลัดไม่หลุดจากการก้าวหน้า สองก้าวและถอยหลัง สี่ก้าวอยู่อย่างนี้ต่อไปจริงๆแล้วตัวของรูเบน อโมริมเองก็น่าจะตระหนักดีนะครับว่าหากจะวัดจากการสัมภาษณ์หลังเกมแดงเดือดของตัวเขาเองที่ย้ำว่าชัยชนะที่ได้มานั้นแน่นอนว่าน่ายินดีแต่ที่สุดแล้วเมื่อผ่านไปวันเดียวมันก็คืออดีตและไม่มีความหมายอะไรจุดนี้สะท้อนว่าเขาเองก็ทราบดีแก่ใจครับว่าปัญหาที่เป็นมาตลอดภายใต้การทำงานของเขาคือการที่ทีมยังขาดความสม่ำเสมอในการทำผลงานดีๆให้ได้ต่อเนื่องเขาจึงเลือกจะสัมภาษณ์ด้วยการพูดอะไรบางอย่างที่ดึงสติผู้เล่นให้ไม่เหลืองกับชัยชนะที่ได้มาจากคู่อริตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลให้มากนักจนหลงลืมโฟกัสกับเกมต่อไปที่รออยู่ปิดท้ายวันนี้ด้วยความเป็นไปของแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งหลังจากที่เขาสวมบทฮีโร่กดประตูชัยให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ในเกมลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบเกือบสิบปีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ปรากฏว่า story ของแฮร์รี่แม็กไกวร์จากนั้นมายังคงเป็นแรงบันดาลใจชั้นเลิศ ซึ่งเรียกเสียงยกย่องสรรเสริญได้อย่างต่อเนื่องจากคนในแวดวงวงการ ล่าสุดกระทั่งคนข่าวชื่อดังอย่างฟาบริซิโอโรมาโนเจ้าของวลีเด็ด Here we go เป็นอีกคนนะครับที่ทนไม่ไหวต่อความเย้ายวนใจจากเรื่องราวของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่เป็นแรงบันดาลใจชั้นดีระดับที่เขายอมรับว่าต่อให้คนไม่ใช่แฟนฟุตบอลก็ยังสามารถนำเอาเรื่องราวของผู้เล่นคนนี้ไปเป็นบทเรียนและเป็นกำลังใจให้กับชีวิตจริงได้ฟาบริซิโอโรมาโนเขียนข้อความผ่านโซเชียลมีเดียของตนเองโดยเนื้อหานั้นระบุว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เขาสมควรได้รับการโพสต์ถึงเป็นพิเศษ ผมคิดว่ามันคุ้มค่าทั้งสำหรับคนเป็นแฟนบอลและไม่ใช่แฟนบอลก็ตาม ไม่กี่วันหลังจากที่เขาโหม่งประตูชัยท้ายเกมที่แอนฟิลด์ฮีโร่ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน เรื่องราวของเขายังคงวนเวียนอยู่ในหัวผมตลอด ตอนนี้มันคงง่ายในการลืมสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา สิ่งที่เขาต้องเผชิญตลอดเวลาตั้งแต่ย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัวมหาศาล แต่ผู้เล่นไม่ได้เป็นคนกำหนดค่าตัว สิ่งนั้นมันเรื่องของสโมสรจัดการ พวกเขาไม่ใช่หุ่นยนต์ พวกเขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำผลงาน แต่บางทีมันก็ไม่เกิดผลบ้างแฮร์รี่ไม่ใช่คนที่ต้องมารับผิดชอบกับค่าตัวมหาศาลนั้น แต่ระดับการถูกเหยียดหยาม การถูกด่าทอผ่านโพสต์ต่างๆ มีมอะไรต่างๆ โดยเฉพาะบนโลกออนไลน์ ล้วนเป็นสิ่งน่ากลัวที่ไม่เคยเกิดขึ้นขนาดนี้มาก่อน ลองนึกภาพตัวเองต้องเจอแบบนั้น ถูกด่าทอเหยียดหยาม เพียงเพราะผลงานการเล่นไม่ดีพอ มันเกิดขึ้นกับใครก็ได้ก็จริง แต่กับแฮร์รี่เจอมานั้น เขาไม่ใช่คนเดียวที่ผลงานต่ำกว่ามาตรฐานด้วยซ้ำในช่วงเวลาเดียวกัน มันมากเกินกว่าจะยอมรับได้ว่าปกติ อีกอย่างผมมั่นใจว่าเกินครึ่งของคนที่ด่าเขาอาจไม่เคยดูเกมหรือกระทั่งไม่ได้ติดตามฟุตบอลด้วยซ้ำ มันเป็นแค่อะไรง่ายๆ เปิดบัญชีโซเชียลขึ้นมาแล้วด่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ แต่แฮร์รี่ไม่เคยออกมาตอบโต้กลับใส่ใคร ไม่เคยบ่นกับสิ่งที่เจอ เขาแค่ก้มหน้าทำงานหนัก ไม่ยกธงยอมแพ้กับความฝันในการเป็นผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และทำผลงานกลับมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไม่มีปลอกแขนกัปตันก็ไม่ใช่ปัญหา ไม่หลุดโฟกัสช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีม และทุ่มเทให้ดีที่สุดในทุกเกมและการซ้อม เขาไม่ได้เป็นผู้เล่นที่แย่ขนาดนั้นในเวลาดังกล่าว แล้วก็ไม่ใช่ผู้เล่นระดับบัลลงดอร์อะไรในวันนี้หรอก ทุกอย่างมันคือช่วงเวลาฟุตบอล กีฬา ชีวิต เรื่องราวของเขาใช้ได้กับทั้งคนเป็นแฟนบอลและคนทั่วไป หลังจากทำประตูชัยที่แอนฟิลด์เขากล่าวว่าผมมีความสุขมาก เพราะผมรักสโมสรนี้มาตลอด และเพราะวันนี้แฟนๆของเรามีความสุขได้ พวกเขาสมควรได้รับมัน ปล่อยให้คนวิจารณ์ไป แต่อย่ายอมแพ้ต่อความฝันที่คุณมี ทำงานให้หนักและทุ่มเทให้เต็มที่เสมอ สิ่งดีๆจะตามมาเอง ก็เป็นอย่างที่ฟาบริซิโอ โรมาโนกลั้นความในใจออกมานะครับ เรื่องราวของแฮร์รี่แม็กไกวร์ถือเป็นบทเรียนและเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงสำหรับทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ในแวดวงวงการฟุตบอลหรือไม่ก็ตาม